ครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็ หาเวลาว่างนะครับ ค่อยๆมาเก็บงานนะครับ อันนี้ก็มาเก็บที่ฟาร์มหมูนะครับ ก็ยังทำไม่เสร็จครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจ หลายด้านนะครับผม ถ้าวันไหนว่างก็จะ มาเติมระบบให้ทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็พัดลมทั้งหมดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับผม พัดลมทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็ค่อยๆติดไปทีละตัวนะครับ ตามวันที่ว่างครับ ก็เป็นพัดลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับผม ก็ใช้มอเตอร์ brushless ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ดัดแปลงแทน การใช้ คูโบต้านะครับ ตอนนี้ก็เปิดพัดลมจากมอเตอร์ brushless อยู่สองตัวนะครับ อันนี้ก็ช่างใหญ่นะครับ ช่างใหญ่ ตัวนี้ก็ยังคงใช้คูโบต้าอยู่นะครับ เนื่องจากยังทำระบบไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องใช้ร่วมกันไป เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเมื่อไหร่กลางวันก็จะใช้แต่ ONNA SOLAR cell ล้วนๆนะครับผม ค่อยๆเก็บงานไปครับผม ลมแรงครับ ลมแรงเท่ากับ เอ่อ เครื่อง นะครับ ลมแรงเท่ากับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้รัน ด้วยมอเตอร์อยู่สองตัวนะครับ รันด้วยเครื่องยนต์หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ ปรับความเร็วรอบนะครับ อันนี้ก็ปรับให้ช้าลงนะครับ นี่จะปรับให้เร็วขึ้นนะครับ อ่า พอดีแดดอ่อนพอดีครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ